สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง True Crime Story ของเรานะคะ วันนี้เรามีคดีของฆาตกรรายหนึ่ง เธอเป็นชาวออสเตรเลีย ชื่อของเธอคือ Katherine Mary Knight ถ้าหากจะพูดถึงเพศหญิง บางครั้งเพศหญิงก็ใช่ว่าจะเป็นเพศที่อ่อนหวานเสมอไป และเรื่องราวของฆาตกรรายนี้ เธอถูกขนานนามว่าเป็นฆาตกรหญิงที่น่ากลัวที่สุด แห่งประวัติศาสตร์ออสเตรเลีย Katherine Mary Knight เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบห้า เธอเกิดหลังพี่สาวฝาแฝดของเธอประมาณครึ่งชั่วโมง ในโรงพยาบาลทริกเตอร์ฟิลด์ ทางตะวันตกเฉียงเหนือของรัฐนิวเซาท์เวลส์ แคทเธอรีนเกิดในสภาพแวดล้อมของครอบครัวที่เต็มไปด้วยปัญหา บาบาร่า เธอเป็นลูกที่เกิดจากแม่ที่ไปมีความสัมพันธ์เชิงชู้สาว กับเคนไนท์พ่อของเธอ ทั้งที่บาบาร่ามีลูกกับแจ็คอยู่แล้วถึงสี่คน และเมื่อความแตกก็กลายเป็นเรื่องซุบซิบนินทาอื้อฉาวไปทั่วเมือง จนครอบครัวทนไม่ไหว จึงบีบให้บาบาร่าย้ายออกจากบ้านเดิมมาอยู่ที่อาเบอร์ดีนแทน เคนผู้เป็นพ่อของแคทเธอรีน เขาเป็นคนที่ดื่มหนักมาก ชอบใช้ความรุนแรง เขามักจะข่มขู่และขืนใจแม่ของเธอถึงสิบครั้งต่อวัน บาบาร่ามักจะบอกรายละเอียดเรื่องเพศเหล่านี้แก่ลูกสาว และสร้างทัศนคติให้เธอเกลียดเรื่องเพศและผู้ชาย จากการตรวจสอบสภาพจิตของเธอ อ้างว่าเธอถูกทารุณกรรมทางเพศ โดยสมาชิกหลายคนในครอบครัวของเธออย่างต่อเนื่อง จนกระทั่งเธออายุ สิบเอ็ด ปี แต่ไม่มีพ่อของเธอร่วมอยู่ด้วย จากสภาพแวดล้อมดังกล่าว ไม่แปลกใจเลยว่าทำไมแคทเธอรีนจึงกลายเป็นเด็กสาวที่มีแต่ปัญหา เป็นคนเจ้าอารมณ์ ชอบพูดคำหยาบคาย ในสมัยที่เธอเรียนในโรงเรียนมัธยม เธอกลายเป็นคนสันโดษ มักจะมีเรื่องทะเลาะวิวาทอยู่บ่อยครั้ง บางครั้งถึงขั้นรุนแรงเลือดตกยางออก เมื่อเธออายุได้ สิบห้า ปี ก็ออกจากโรงเรียนโดยความรู้เพียงเล็กน้อย อ่านและเขียนแทบไม่ได้ ทำให้เธอต้องทำงานในโรงงานเสื้อผ้า ก่อนที่เธอจะเริ่มต้นอาชีพที่เธอเรียกว่างานในฝัน นั่นคือการเป็นพนักงานฆ่าสัตว์ในท้องถิ่น เนื่องจากพ่อของเธอประกอบอาชีพดังกล่าว และมักพาเธอมาดูการทำงานตอนเป็นเด็ก ซึ่งเธอหลงใหลมันมาก กลิ่นของเลือด กลิ่นของไขมัน เสียงมีดกระทบเขียง เรียกได้ว่าเธอชอบทุกสิ่งทุกอย่างในโรงฆ่าสัตว์ และด้วยความรักทำให้เธอเรียนรู้งานได้อย่างรวดเร็ว จนถึงวันที่เธอได้รับมีดและเขียงประจำตัว เธอจึงนำมันมาแขวนไว้ที่เหนือเตียงของเธอ ด้วยเหตุผลที่ว่าพวกมันจะมีประโยชน์หากฉันต้องการพวกเขา ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสาม แคทเธอรีนอายุได้ สิบแปด ปี เธอได้พบรักครั้งแรกกับเดวิดแคลเรต เขาเป็นพนักงานขับรถบรรทุก หลังจากคบหาดูใจกันได้หนึ่งปี ทั้งคู่ก็ตกลงแต่งงานกันพร้อมกับข่าวลือหนาหูว่า คืนแรกที่เข้าหอเธอพยายามที่จะรัดคอสามี เมื่อเขาบ่ายเบี่ยงไม่ยอมมีเพศสัมพันธ์กับเธอ หลังจากที่มีเพศสัมพันธ์กันแล้วถึงสามครั้ง ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบหก แคทเธอรีนก็ได้คลอดเมริซาแอน ลูกคนแรก แต่เดวิดไม่มีความสุขกับเรื่องนี้มากนัก เนื่องจากเขาพบว่าภรรยาของเขามีอารมณ์ร้าย และหึงหวงอย่างร้ายกาจ เพียงแค่เธอเห็นเขาอยู่กับผู้หญิงคนอื่น เธอถึงกับซ้อมเขาอย่างรุนแรง บางครั้งก็เผาเสื้อผ้า ตีหัวเขาด้วยกระทะ ทำให้เดวิดถึงขั้นต้องหนีไปอาศัยอยู่กับเพื่อนบ้าน เพื่อให้เธอสงบสติอารมณ์ลง ความจริงแล้ว หากไม่นับอารมณ์ร้ายแรงของเธอ เธอก็ถือว่าเป็นแม่บ้านที่ดีคนหนึ่ง เธอทำอาหารอร่อย งานเย็บปักถักร้อยก็เก่ง แต่ข้อดีเหล่านี้มันไม่เพียงพอ ที่จะทำให้เดวิดอดทนที่จะอยู่กับเธอได้ เขาเลยตัดสินใจแยกทางกับเธอ หลังเดวิดแยกทางกับเธอ แคทเธอรีนก็เกิดอาการภาวะซึมเศร้าหลังคลอดอย่างรุนแรง เธอระบายเรื่องถูกสามีทิ้งกับลูก ด้วยการเอาเมริซาลูกสาววัยเพียงสองเดือนที่เกิดกับเดวิด ไปวางไว้บนรางรถไฟหวังให้รถไฟทับ แต่มีคนพบเสียก่อน จึงช่วยทารกน้อยได้อย่างปลอดภัยชนิดที่ว่าไม่กี่นาที ก่อนที่รถไฟจะแล่นผ่าน เธอถูกจับกุมและส่งเข้าโรงพยาบาล เพื่อที่จะรักษาอาการทางจิต ต่อมาเดวิดก็กลับมาคืนดีกับเธออีกครั้ง และให้กำเนิดบุตรสาวอีกหนึ่งคนชื่อว่านาตาชา ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ ก่อนที่ทั้งคู่จะหย่ากันในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบแปด แคทเธอรีนแต่งงานกับสามีคนที่สอง ชื่อของเขาคือ เดวิด ชอนเดอร์ ชาวเหมืองแร่อายุ สามสิบแปด ปี เธอหอบลูกสาวทั้งสองมาอยู่ด้วย แต่ไม่กี่ปีเขาก็รู้ฤทธิ์ความหึงหวงของเธอ ในเดือนพฤษภาคมปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเจ็ด เธอเชือดคอลูกสุนัขของเขา เพื่อเป็นตัวอย่างที่ว่าเขาจะเป็นอย่างไรหากนอกใจเธอ นอกจากนี้เธอยังทำร้ายร่างกายเขาหลายต่อหลายครั้ง มีอยู่ครั้งหนึ่งถึงขั้นต้องเอากระทะตีหัวเขาอย่างรุนแรงจนหมดสติ ในเดือนมิถุนายน ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบแปด เธอก็ให้กำเนิดลูกสาวคนที่สาม ชื่อว่าซาร่า แต่ความสัมพันธ์ของทั้งคู่ก็ไม่ได้ดีขึ้นแม้แต่น้อย และความอดทนของเขาหมดลง จนทำให้มาถึงจุดแตกหัก เมื่อแคทเธอรีนทุบทำลายรถเขา และไล่แทงเขาด้วยกรรไกรจนแทบจะเอาชีวิตไม่รอด ทำให้เขาต้องออกจากบ้านไปชั่วคราว และเมื่อเขากลับมาก็พบว่าภรรยาของเขาเอากรรไกรมาตัดเสื้อผ้าเขากองเรี่ยราดเต็มพื้น จึงทำให้เขาหวาดกลัวเธอเป็นอย่างมาก จึงขอหย่าขาดจากเธอในที่สุด ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ แคทเธอรีนแต่งงานอีกครั้ง กับจอห์นเพื่อนร่วมงานอายุ สี่สิบสาม ปี และมีลูกชายกับเขาหนึ่งคนชื่อว่าอีริก สามปีต่อมาความสัมพันธ์ของทั้งคู่ก็สิ้นสุดลง เนื่องจากจอห์นทนอารมณ์โมโหร้ายของเธอไม่ไหว และเวลานั้น เธอก็ได้พบกับรักครั้งใหม่กับคนรักคนที่สี่ของเธอ เขาชื่อว่าจอห์นไพรซ์ ด้วยนิสัยคุ้มดีคุ้มร้ายของแคทเธอรีน มันทำให้เธออยู่กับคนรักคนอื่นๆได้ไม่ค่อยนาน และแล้วในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ เธอก็ได้พบรักกับจอห์นไพรซ์ หนุ่มใหญ่วัย สามสิบแปด ปี เขามีลูกสามคน เขาทำงานอยู่ในโรงแรมท้องถิ่น ซึ่งเขาเป็นคนตลกและเป็นเพื่อนดื่มที่คุยสนุกกับเธอได้ หลังจากที่เธอมีเพศสัมพันธ์กับเขา ทั้งคู่ก็ได้ตกลงแต่งงานกัน ต่อมาไม่นาน จอห์นก็ได้รู้ซึ้งถึงอารมณ์ความรุนแรงของแคทเธอรีน ความขัดแย้งได้เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว จนถึงขั้นทำร้ายร่างกาย เธอใช้มีดแทงที่หน้าอกของเขา ระหว่างที่ทั้งคู่เกิดการโต้เถียงกันในห้องครัว จนถึงขั้นขึ้นโรงขึ้นศาล และในช่วงเวลานั้นเอง จอห์นก็เริ่มมีความคิดที่ต้องการให้แคทเธอรีนออกไปจากชีวิตเขา ด้วยหารู้ไม่ว่า นั่นเป็นจุดเริ่มต้นของคดีที่ต่อมาได้รับการกล่าวขานว่าโหดเหี้ยมที่สุดในออสเตรเลีย วันที่ ยี่สิบเก้า กุมภาพันธ์ ปี สองพัน จอห์นได้บอกกับเพื่อนร่วมงานของเขาว่า จะไม่มาทำงานในวันพรุ่งนี้ เพราะเขาต้องสะสางเรื่องของแคทเธอรีน หลังจากนั้นเขาก็กลับมาที่บ้านในช่วงเวลาเดียวกัน แคทเธอรีนก็ส่งลูกๆให้ไปนอนที่บ้านเพื่อน และเธอก็กลับไปที่บ้านของจอห์นเวลาห้าทุ่ม ตอนนั้นไม่รู้ว่าทั้งคู่พูดอะไรกัน หรือเธออยู่ในอารมณ์ไหนกันแน่ แต่ในช่วงเวลาที่เธอมาถึง จอห์นเผลอหลับในขณะที่ดูทีวีไม่กี่นาทีก่อน จากนั้นเธอก็ใส่ชุดนอนสีดำ แล้วเธอก็ไปปลุกให้เขาตื่นและมีเพศสัมพันธ์กัน และเมื่อจอห์นหลับไป แคทเธอรีนก็ได้กระทำอย่างหนึ่ง ที่ได้รับการจารึกว่าเป็นคดีที่โหดที่สุดในประวัติศาสตร์ของประเทศออสเตรเลีย เช้าวันถัดมาเพื่อนบ้านเริ่มกังวล เมื่อพวกเขายังเห็นรถบรรทุกของจอห์นยังอยู่ในที่จอดรถ และในขณะเดียวกันเพื่อนที่ทำงานและนายจ้างก็มีความกังวล และเมื่อเพื่อนบ้านพยายามเคาะที่หน้าต่างห้องนอนเพื่อปลุกเขา แต่หลังจากสังเกตเห็นเลือดที่บนประตูหน้าบ้านเขา จึงเรียกตำรวจทันที เวลา แปดนาฬิกาตำรวจได้เข้ามาถึงบ้าน และได้พังประตูเข้าไปในบ้าน และได้พบว่าแคทเธอรีนนอนกรนเสียงดัง อยู่ในสภาพที่หมดสติอยู่บนเตียง เชื่อว่าเป็นผลมาจากฤทธิ์ยาจำนวนมาก ตำรวจจึงต้องนำตัวเธอส่งโรงพยาบาลทันที และหลังจากที่ตำรวจได้เข้าสำรวจบ้าน พวกเขาก็ได้พบกับสิ่งที่น่าสยดสยอง เมื่อพวกเขาได้พบกับศพของจอห์น อยู่ในสภาพไม่แตกต่างอะไรไปจากสัตว์ที่โดนชำแหละ ชิ้นส่วนต่างๆของเขากระจัดกระจายอยู่ทั่วบริเวณบ้าน ไม่ว่าจะเป็นในห้องนั่งเล่น ห้องครัว และนี่เป็นรายงานการสืบสวนอาชญากรรมของตำรวจอาวุโส ผู้ที่เข้าไปในสถานที่เกิดเหตุ และได้พบกับศพของจอห์น ซึ่งเขาได้บรรยายว่า มีการก่อเหตุฆาตกรรมในบ้านเลขที่ แปดสิบสี่ ถนนเซนต์แอนดรูว์ ซึ่งสถานที่ดังกล่าวเป็นบ้านธรรมดาที่สามารถพบเห็นได้ทั่วไป เป็นบ้านชั้นเดียว เราได้ทำการตรวจสอบสถานที่โดยคร่าวๆ และผมได้เดินผ่านประตูด้านหลัง และได้เข้าไปในครัว และได้สังเกตเห็นว่าสิ่งที่ดูเหมือนหนังของสัตว์ขนาดใหญ่ ห้อยแขวนจากขอบประตูด้านบน ก่อนจะถึงห้องนั่งเล่นแผ่บาน และเมื่อทำการตรวจสอบ ก็พบว่ามันไม่ใช่หนังสัตว์ มันเป็นผิวหนังของมนุษย์ที่เพิ่งถูกถลกออกมาเมื่อไม่นาน หลังจากนั้นผมมองผ่านประตูเข้าไป ก็พบกับเรื่องที่น่าขนลุก เมื่อพบกับร่างไร้วิญญาณของจอห์น ในสภาพที่ศพถูกชำแหละอย่างน่าสยดสยอง เลือดไหลนองเต็มพื้นและกำแพงราวกับโรงฆ่าสัตว์ ซึ่งนอกจากห้องโถงที่เต็มไปด้วยคราบเลือดแล้ว ยังมีห้องนอนที่เต็มไปด้วยคราบเลือดเช่นกัน ซึ่งเชื่อได้ว่าจอห์นน่าจะถูกฆ่าในห้องนอน และเมื่อตรวจสอบอย่างละเอียดก็พบว่าในห้องรับประทานอาหาร และห้องครัว พบหม้อไอน้ำที่กำลังอุ่นๆอุณหภูมิประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ องศา ซึ่งถูกเตรียมไว้เป็นอาหารเช้า ตำรวจเจอหัวของจอห์นในหม้อ ซึ่งถูกต้มจนเปื่อย เต็มไปด้วยน้ำซุปเกรวี่และผักสด เนื้อสุกสองชิ้น มันฝรั่งอบ ฟักทองอบ บวบ กะหล่ำปลี ที่ใกล้โต๊ะอาหาร ตำรวจได้พบกับกระดาษที่เขียนโน้ตไว้ว่า แบ็กกี้และโจนาธาน ซึ่งเป็นลูกของแคทเธอรีน เชื่อว่าเธอเตรียมอาหารเนื้อมนุษย์ดังกล่าวไว้เพื่อให้ลูกๆได้กิน ซึ่งสิ่งที่เห็นทั้งหมดไม่เคยเห็นอะไรที่น่าสยดสยอง เช่นนี้มาก่อนในชีวิต เมื่อตำรวจเข้าไปปลุกแคทเธอรีน และเมื่อเธอตื่นขึ้น เธออ้างว่าจำเรื่องที่เกิดขึ้นทั้งหมดเมื่อคืนวันก่อนไม่ได้ เพราะเธอกลับถึงบ้านและมีเพศสัมพันธ์กับคนรัก เธอก็ไม่จำอะไรอีกแล้ว แต่อย่างไรก็ตาม ตำรวจก็จับผิดเธอจากกล้องวงจรปิด ที่จับได้ว่าเธอไปกดตู้ เอ ที เอ็ม หลังจากที่ฆ่าจอห์น ส่งผลให้เธอถูกตั้งข้อหาฆาตกรรมจอห์นในที่สุด หลังจากทำการชันสูตร ตำรวจก็สามารถลำดับเหตุการณ์ฆาตกรรมจอห์นไว้ว่า แคทเธอรีนคงแค้นจอห์นเป็นอย่างมาก ถึงได้ก่อเหตุฆาตกรรมที่น่าสยดสยองได้ถึงเพียงนี้ ในวันที่เกิดเหตุ เธอได้ออกจากห้องและกลับเข้ามาใหม่พร้อมกับมีด เธอยืนดูจอห์นนอนอยู่ปลายเตียงในชุดนอนสีดำ จากนั้นเธอก็กระโดดขึ้นคร่อมแล้วใช้มีดแล่เนื้อแทงเขาจนถึงแก่ความตาย เขาถูกแทงอย่างน้อย สามสิบเจ็ด แผล ทั้งหน้าหลังและหน้าอกจนเลือดท่วม หลายแผลที่ทะลุอวัยวะภายในที่สำคัญหลายแห่ง จากหลักฐานคราบเลือดที่พบว่าในขณะที่เธอลงมือแทง จอห์นก็ได้ตื่นขึ้นมาเพื่อที่จะไปเปิดไฟ และพยายามหนีเธอ แต่เขาก็หนีไม่พ้นและถูกลากไปฆ่าที่ห้องนั่งเล่น ถลกหนังเขาแบบที่เราเห็นในโรงฆ่าสัตว์ แล้วแขวนหนังที่ถูกถลกไว้กับประตูห้องนั่งเล่น ส่วนเนื้อถูกนำมากองไว้ที่หน้าทีวีที่เปิดทิ้งไว้ จากนั้นเธอก็ตัดหัวเขาออกมา แล้วนำไปใส่หม้อต้มซุป และนำส่วนสะโพกด้านซ้ายไปอบ แล้วเธอก็ไปเตรียมน้ำเกรวี่และผัก เพื่อเป็นเครื่องเคียงเนื้ออบ และเธอก็นำหม้อซุปพร้อมกับเนื้ออบและเครื่องเคียงทั้งหมดมาจัดวาง พร้อมกับเขียนชื่อคนรับประทานไว้ข้างๆจาน หลังจากที่แคทเธอรีนลงมือฆ่าจอห์นเสร็จ เธอก็ขับรถออกไปเพื่อไปถอนเงินกว่า หนึ่งพัน ดอลลาร์ จากบัญชีของจอห์น และกลับบ้านไปดื่มกาแฟสูบบุหรี่และนอนเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น และนอกจากนี้ยังพบชิ้นส่วนของศพบางส่วนตกอยู่ในสนาม เชื่อว่าเธอคงพยายามกินมัน แต่รสชาติไม่ได้เรื่องเธอจึงตัดสินใจทิ้ง หวังจะให้สุนัขที่เธอเลี้ยงไว้มากิน โชคดีที่หลักฐานทั้งหมดถูกพบโดยตำรวจก่อนที่ลูกของจอห์นจะกลับมาบ้าน พบกับอาหารมื้อค่ำ การพิจารณาคดีของแคทเธอรีน เริ่มขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ ปี สองพันหนึ่ง ซึ่งเธอเลือกที่จะปฏิเสธว่าไม่มีความผิด อีกทั้งจากการตรวจสอบทางจิตของจิตแพทย์ ห้า คน ยืนยันว่าเธอเป็นบ้า แต่อย่างไรก็ตามวันที่ แปด พฤศจิกายน ผู้พิพากษาแบร์รี่ โอคีฟ ได้พิพากษาจำคุกตลอดชีวิตแคทเธอรีน เธอได้ถูกบันทึกไว้ว่าเป็นผู้หญิงคนแรกของออสเตรเลีย ที่ถูกพิพากษาจำคุกตลอดชีวิต โดยไม่มีการลดหย่อนผ่อนโทษ โดยผู้พิพากษาแบร์รี่ โอคีฟได้แถลงว่า หลังจากที่พิจารณาคดีอย่างรอบคอบ เห็นว่าจำเลยฆ่าคนโดยการเตรียมการไว้ล่วงหน้า ไม่เพียงแต่สังหารเท่านั้น จำเลยยังมีความสุขในการก่อเหตุ และยังมีพฤติกรรมที่น่ารังเกียจหลังจากการฆ่าคนแล้วด้วย จำเลยยังมีสติและรู้ทุกอย่างที่ตนกำลังทำ ทำด้วยความตั้งใจตระหนักถึงผลที่ตามมา และทำด้วยความชำนาญ แคทเธอรีน ไนท์ ใช้ชีวิตในทัณฑสถานหญิง มูวาค่า ในนิวเซาท์เวลส์ เธอพยายามทำเรื่องขออุทธรณ์หลายครั้ง แต่ไม่เป็นผล เนื่องจากคดีที่เธอก่อค่อนข้างสะเทือนขวัญต่อจิตใจของคนในสังคม อีกทั้งหลักฐานที่บ่งบอกว่าอาการทางจิตของเธอ ไม่มีทางที่จะรักษาให้หายได้ และหากปล่อยตัวเธอออกมา อาจจะมีแนวโน้มที่จะก่อเหตุสะเทือนขวัญอีกครั้ง ที่ทำให้คนอื่นๆได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิตได้ ทุกวันนี้แคทเธอรีนได้ใช้เวลาว่างทำความสะอาดในสำนักงานราชการ แม้ว่าเธอจะมีทักษะในการทำอาหาร แต่เธอไม่เคยทำในครัวอีกเลย หลังจากเกิดคดีดังกล่าว ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราได้ทำคลิปใหม่ๆค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ